สวัสดีค่ะ พี่เจ Eater Gamer ค่ะ คลิปนี้พี่จะมาอธิบายเกี่ยวกับอีเวนต์จับแมลงหรือ Bug Off Event นะคะ Bug Off Event เป็นอีเวนต์ที่มี NPC Fig หรือเจ้ากิ้งก่าสีแดงเป็นเจ้าภาพค่ะ จะจัดขึ้นตอน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ในทุกเสาร์ที่ 4 ของเดือนมิถุนายนถึงกันยายนสำหรับเกาะเหนือค่ะ และจะจัดขึ้นในทุกเสาร์ที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์สำหรับเกาะใต้ค่ะ Bug Off Event เป็นอีเวนต์ให้เราจับแมลงมาให้เจ้าฟิกค่ะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะจับได้ เพื่อรับแต้มแลกกับของรางวัลต่างๆ ซึ่งของรางวัลมีด้วยกัน 13 อย่างค่ะ ได้แก่ 1. คทาแมลงค่ะ เอาไว้ใช้เปลี่ยนชุดได้อย่างรวดเร็ว 2. เป้ผีเสื้อค่ะ 3. กระเป๋ากรงแมลง 4. เสื้อแมลงค่ะ 5. ร่มเต่าทอง 6. จอมปลวก 7. ของเล่นตะขาบค่ะ 8. ของเล่นแมลงสาบ 9. กรงแมลงใช้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ค่ะ 10. ป้ายแมงมุมติดหน้าประตูค่ะ อันนี้สามารถเอามาย้อมสีเปลี่ยนลายได้เนาะ 11. ใยแมงมุมค่ะ 12. วอลเปเปอร์ผีเสื้อค่ะ และ 13. พรมเต่าทองค่ะ วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมก็ง่ายๆค่ะ ให้เราเข้าไปคุยกับ NPC Fig ที่มาตั้งบูธอยู่ที่พลาซ่าค่ะ เราเลือกหัวข้อ Play Around ซึ่งในรอบแรกนะคะ เจ้าฟิกจะให้เราเล่นฟรีค่ะ แล้วฟิกก็จะจับเวลาให้เรา 3 นาทีค่ะ ภายใน 3 นาทีนั้นให้เราจับแมลงมาให้เจ้าฟิกให้ได้มากที่สุดค่ะ เมื่อสิ้นสุดเวลา 3 นาทีแล้ว ก็ให้เราไปหาเจ้าฟิกค่ะ เพื่อให้เขานับแต้มให้ และขายแมลงที่จับมาได้ให้กับเจ้าฟิกไปเลยก็ได้ค่ะ ยังไงก็ได้ราคาดีกว่าเอาไปขายให้ร้านนุก แล้วก็ไม่รกช่องกระเป๋าเราด้วยเนาะ หากเราต้องการจะเล่นต่ออีกรอบนะคะ ก็ให้เรากดคุยกับเจ้าฟิกต่อได้เลย แล้วก็เลือกหัวข้อ Play Around ค่ะ แต่รอบนี้และรอบต่อๆไปจะมีค่าธรรมเนียมการเล่นรอบละ 500 เบลนะคะ แต่จ่ายนะคะ ยังไงขายแมลงแต่ละรอบก็ได้กำไรเยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าหากใครไม่อยากจ่ายก็ให้ชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันค่ะ ฟิกก็จะไม่เก็บค่าธรรมเนียมเราค่ะ แถมได้แต้มโบนัสมากกว่าปกติด้วย โดยปกติแล้วนะคะ หากเล่นคนเดียว แล้วจับแมลงได้ 3 ตัวขึ้นไป จะได้แต้มโบนัสเพิ่มอีก 2 แต้มค่ะ เช่นรอบนั้นนะคะ เราจับแมลงได้ 8 ตัวใช่ไหม ก็จะได้เท่ากับ 8 คะแนน บวกกับแต้มโบนัสอีก 2 เป็น 10 คะแนนค่ะ แต่ถ้าเรามีเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ย หากจับแมลงกันได้ 5-9 ตัว จะได้โบนัสเพิ่มอีก 5 แต้มค่ะ และ 10-14 ตัวจะได้โบนัสเพิ่มอีก 7 แต้มค่ะ และตั้งแต่ 15 ตัวขึ้นไปจะได้โบนัสเพิ่มอีก 10 แต้มค่ะ เช่นเรากับเพื่อนๆเนี่ยในรอบนั้นช่วยกันจับแมลงรวมกันได้ 20 ตัวใช่ไหมคะ เท่ากับเราได้ 20 คะแนน แล้วก็บวกแต้มโบนัสอีก 10 แต้มค่ะ รอบนั้นเราก็ได้เป็น 30 คะแนนค่ะ ซึ่ง 30 คะแนนนี้นะคะ เราจะได้กันทุกคนค่ะ ไม่มีการมาหักกันหรือว่าหารกันเนาะ รับแต้มกันไปแบบล้นๆเลย โอเค มาดูต่อกันที่การเอาแต้มเนี่ยมาแลกของรางวัลกันบ้างดีกว่า ง่ายๆค่ะ ให้เราไปคุยกับ NPC Fix หลังจากการขายแมลงหมดแล้วนะคะ เลือกหัวข้อ Something Else ค่ะ แล้วต่อด้วยหัวข้อ Redeem Point ค่ะ จากนั้นฟิกก็จะบอกมาว่าตอนนี้เรามีกี่แต้มแล้ว แล้วต้องใช้ 10 แต้มนะในการแลกของ แล้วฟิกก็จะสุ่มของรางวัลมาให้เราค่ะ ซึ่งตอนนี้ที่พี่เล่นไปนะคะ 2 รอบพี่ได้มา 20 แต้มค่ะ เลยแลกได้แค่ 2 รอบเท่านั้นเนาะ และของที่พี่ได้จากการที่ใช้แต้มแลกทั้ง2ชิ้นก็คือเสื้อแมลงและของเล่นแมลงสาบนั่นเอง และนอกจากของรางวัลทั้ง 13 อย่างที่พี่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะ ยังมีถ้วยรางวัลให้อีกด้วยค่ะ โดยเมื่อน้องๆเนี่ยสะสมแต้มครบ 100 แต้มจะได้ถ้วยรางวัลทองแดงค่ะ 200 แต้มจะได้เป็นถ้วยเงิน และ 300 แต้มจะได้เป็นถ้วยทองค่ะ ซึ่งแต้มเหล่านี้เป็นแต้มสะสมนะคะ ต่อให้ใช้แต้มแลกของรางวัลไปแล้วก็จะไม่ถูกหักออกจากแต้มสะสมค่ะ โดยเจ้าถ้วยรางวัลนี้จะถูกส่งมาให้ในกล่องไปรษณีย์ในวันถัดไปค่ะ และพี่ก็มีทริคสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรม Bug Off กันด้วยนะ นั่นก็คือ 1. ไม้เน็ตจับแมลงของเราเนี่ยจะพังบ่อยกันมากๆเลย จะซื้อใหม่ก็แพงใช่ไหมคะ จะคราฟใหม่ก็เปลืองทรัพยากรอีก พี่แนะนำให้ใช้ไม้เน็ตขั้น2ค่ะ เพราะเป็นไม้เน็ตในระดับที่เราสามารถย้อมสีได้ และเมื่อเราย้อมสีแล้วเนี่ย ค่าความคงทนก็จะกลับมาเป็นปกติค่ะ เหมือนได้ไม้เน็ตใหม่เลย แค่ย้อมสีเท่านั้นเอง 2. แมลงจะชอบเกาะอยู่บนต้นไม้และดอกไม้ค่ะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเน้นเดินมากกว่าวิ่งค่ะ เพราะว่าถ้าเราวิ่งไปบริเวณดอกไม้หรือต้นไม้ที่มีแมลงเกาะอยู่เนี่ย พวกแมลงจะบินหนีหายไปเลยเนาะ และ 3 ค่ะ ใช้หัวผักกาดเน่าค่ะ สัก 2-3 หัวก็ได้ วางห่างๆกันหน่อยเนาะ เพื่อที่จะใช้จับมดปั๊มแต้มกันเพลินๆไปเลยค่ะ ส่วนเจ้าไอเทมทั้ง 13 ชิ้นเนี่ย หากนำไปขายที่ร้านนุกแคนดี้จะได้ราคาตามนี้ค่ะ 1. คทาแมลงได้ 1,500 เบลค่ะ 2. เป้ผีเสื้อขายได้ 210 เบลค่ะ 3. กระเป๋ากรงแมลงขายได้ 122 เบลค่ะ 4. เสื้อแมลงขายได้ 240 เบลค่ะ 5. ร่มเต่าทองขายได้ 80 เบลค่ะ 6. จอมปลวกขายได้ 550 เบลค่ะ 7. ของเล่นตะขาบขายได้ 50 เบลค่ะ 8. ของเล่นแมลงสาบขายได้ 70 เบลค่ะ 9. กรงแมลงขายได้ 450 เบลค่ะ 10. ป้ายแมงมุมติดหน้าประตูบ้านขายได้ 90 เบลค่ะ 11. ใยแมงมุมขายได้ 25 เบลค่ะ 12. วอลเปเปอร์ผีเสื้อขายได้ 840 เบลค่ะ และ 13. พรมเต่าทองขายได้ 375 เบลค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเกมสามารถสอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ พี่อ่านของทุกคนแน่นอน และก็ขอขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย